กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ Q&A นะครับ Q&A ไป ถ้าพี่แก่ตัวไปพี่จะทำช่องอยู่ไหม ถ้ายังมีคนดูผมก็ทำนะครับ วันไหนไม่มีใครดูอ่ะนั่นแหละผมถึงจะไม่ทำ <laughs> พี่มีแฟนกี่คนแล้วครับนนไม่เอาไม่เอา <laughs> ฟันฟานชื่อจริงชื่ออะไรครับ ชื่อชนะพลนะครับชนพลอ่ะ ชนะพล พี่ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อครับCorel Studio Video Studio อะไรมาก่อนมาหลังไม่รู้นะครับนี่ ชื่อวงพี่ชื่อว่าอะไรครับ ผมอยู่มา 2-3 วงนะ เอาจริงวงท้ายๆจำไม่ได้นะครับแต่ชื่อวงช่วงแรกๆนี่ก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ไปหาดูเอา <laughs> พี่ได้แรงบันดาลใจในการทำ YouTube จากใครแล้วตอนแรกๆคิดอะไรอยู่ครับ ตอนแรกที่ทำนะครับตอนนั้นก็คือว่างแล้วก็เราไปเจออะไรแปลกๆแล้วเรา อยากเอามาเล่านะครับแค่นั้นเองในช่วงแรกๆนะ ก็เลยเอามาเล่าไปไปมาๆก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ เคยท้อไหมครับถ้าพี่ทำ YouTube ไม่รุ่งพี่จะไปทำอะไรครับ ท้อไหมก็เคยนะครับเคยนอย ไม่เชิงท้อหรอกนอยคอมเมนต์นะครับประมาณว่า มึงกูไม่รู้จักมึงมึงก็ไม่รู้จักกูอยู่ดีๆมาพิมพ์ด่าทำไมอะไรแบบนี้นะครับแต่ ก็เท่านั้นนะครับผมแคร์คนที่เขาแคร์ผมดีกว่า พี่จะกลับมาร้านกาแฟที่ชัยภูมิไหมครับอยากไปถ่ายรูปกับพี่มากเลยฮะ ไปวันไหนเดี๋ยวผมโพสต์ลงนะครับ ก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆนี่แหละ Top 5 อนิเมะที่พี่ชอบครับ ชอบสุดๆนะครับ Berserk Dr. Stone บากิ เคนกันอาชูล่า เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย เดี๋ยวคิดก่อนมันมีอยู่ติดอยู่ในปากนี่ ช่างมัน <laughs> พี่เล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้างครับ พี่เล่นเบสเป็นนะครับ แถมเล่นเป็นแค่งูงูปลาปลาเนี่ยครับจับแค่คอร์ดเป็นเฉยๆโซลง slap tapping ไม่เป็นนะครับถ้าพี่ไม่ทำ YouTube พี่คิดว่าตอนนี้พี่อาจจะทำอาชีพอะไรอยู่ ผมน่าจะเปิดร้านหมูกระทะกลางทุ่งนานะ พี่ Zhevass คิดยังไงกับการที่เราได้ทำสิ่งที่เรามีความสุขมันจะเป็นจุด point ไหมครับ ที่เราอยากจะทำต่อไปก็ใช่นะครับถ้าเราทำอะไรแล้วมันมีความสุขอะ แล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นอะ ก็ทำนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ เรื่องลิงถือลูกท้อนี่เยอะจังวะเนี่ยพี่เล่นเกมอะไรบ้างตอนนี้และรอเกมอะไรอยู่ผมรอ Hollow King Silksong ตอนนี้พี่เล่น EDF นะครับนี่ ใช่หน้าเหมือนผมเลยเนี่ยอยากให้เล่นลงช่องไหมนะ คอมเมนต์ได้นะครับ <laughs> พี่จะกลับมาเล่นไหมครับไหมฮะ จะกลับไปเล่นอยู่นะครับแต่ผมจะไปเล่น mod Hexxit นะ mod TerraCraft อ่ะอันนั้นสนุกกว่า Minecraft ปกติอีกนะครับสำหรับผมนะ <laughs> 5 เพลงที่ชอบตลอดกาล5 เพลงที่ชอบตลอดกาล ถ้าผมบอกว่าเป็นเพลงแอนิเมะเนี่ยจะมีคนว่าผม เป็นโอตาคุป่าวะ <laughs> ที่ชอบจริงๆนะครับ มีเพลง เพลงเปิดของ เมะเรื่อง Fire Force นะครับบากิเคนกัน Dr. Stone ประมาณนี้นะครับ พี่ฟิล์มชอบมอไซค์หรือรถยนต์ ผมชอบ SUV นะครับชอบรถครอบครัวเพราะว่า ผมจะขนกันไปทีละ 4-5 คนอ่ะประมาณนั้น พี่เจอหยงหยีตอนไหนเลยครับ เดี๋ยวค่อยฟังตอนตามติดชีวิต Zhevass นะครับ เดี๋ยวจะทำตอนที่2ไม่สิสักตอนที่3ดีกว่าตอนที่2เดี๋ยวผมจะเล่าตอนผมไป แสวงหาโชคชะตาอยู่นนทบุรีนะครับไอ้นี่ก็พีคเหมือนกัน เกริ่นเกี่ยวกับเรื่องผีด้วย <laughs> คลิปแรกที่พี่ทำคือคลิปอะไรครับ คลิปแรกจริงๆเลยนะ ก็เล่นเกมนะครับ ต่อมาสาระแทบไม่มีคลิปแรกจริงๆนี่ มหกรรมการซ้ำแห่งชาติ <laughs> จังไรตั้งแต่คลิปแรกเลยไหม พี่ Zhevass พอจะมีคำแนะนำในการทำช่อง YouTube ไหมครับผมเคยพากย์การ์ตูนโดย ยาโอยได้วิวเยอะมากหลังๆมาลองทำคลิป MMD วิวน้อยมากผมควรทำยังไงผมอยากทำทั้งสองอย่างเลย อยากทำอะไรก็ทำเนี่ย จริงพอยมันมีแค่นั้นแหละพี่เล่นเกมบ่อยไหมทุกวันพี่กินข้าวยังยัง พี่ยุงเพอไหนพูดให้สงนะครับ โดเรมอนมีกี่นิ้วครับ
จ้ะ
ตอนทำYouTube คลิปแรกพี่มั่นใจแค่ไหนและพี่อยากให้ฟันฟานโตมาเป็นเหมือนคน YouTube เหมือนพี่ไหมถามครั้งแรกนะพี่ ตอนทำครั้งแรกมันไม่มีใครมั่นใจหรอกเชื่อผมเถอะ ใครมันจะมั่นหน้าตั้งแต่คลิปแรกมันไม่มีเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยระยะเวลาเนี่ย มันถึงจะเนี่ย หน้าด้านแบบเนี้ย <laughs> ว่าไปโน่นไหม ส่วนโตขึ้นฟันฟานจะอยากเป็นอะไรก็ แล้วแต่ฟันฟานเนี่ยผมไม่บังคับ พอมีลูกแล้วนิสัยของตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไหมเยอะ
No.
<laughs> no อย่างนี้บอก no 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 ใช่ไหมโอ้ ครั้งแรกพี่ทำ YouTube เริ่มจากอะไรก่อนคะ ก็เกมกับสาระแทบไม่มีนะครับ ลุงจะทำเพลงที่เราไม่สามารถเข้าถึงอีกไหมครับ ถ้าไม่มีคนด่าผมก็ทำนะ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดกฎ YouTube นะ ขอแรงบันดาลให้ในการทำ YouTube หน่อยครับ เพิ่งเริ่มทำ สู้ๆ ผมจะให้แรงบันดาลใจคนยังไงดีวะ ผมเป็นคนที่แบบว่าให้กำลังใจคนไม่เก่งนะครับ พี่ฟิล์มครับ ผมอยากรู้ว่าสยองแทบไม่มีในช่วงแรกๆมันมีเยอะมาก ทำไมช่วงหลังๆถึงมีน้อยลงครับ มันเหลืองครับ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ YouTube แม่ง คลิปไหนที่คิดว่ามันไม่เหมาะสมกับผู้ลงโฆษณา YouTube จะแปะป้ายเหลืองให้นะครับพอป้ายเหลืองก็การกุศลนะครับไม่ได้ตังค์ แล้วรู้สึกยังไงเวลาทำงานแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ก็ประมาณนั้น มันก็เลยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พี่มีสัตว์เลี้ยงไหม ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนพี่โดนดราม่าพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนแรกก็ เข้าไปดูอยู่นะ แต่ก็เฉยๆนะผมสนใจแฟนคลับผมมากกว่านะครับ พูดถึงนะ เมืองนอกเขาก็ทำกันออกเกลื่อน เนี่ยยกตัวอย่าง
Valley business is making changes to ensure the
Insanely cool effect. It looks like holographic. That's some extra.
Oh, that is really more.
Think. Is this a creepy three-fingered creature hiding?
Oh, it's raining.
Severe flooding alert. The entire world is now an ocean.
Wow.
Okay, minute, man's cool, bro.
So it's kind of like you're in a weird spot, right?
<laughs> It sounds like a weird argument, but I actually agree with him.
พี่ทำงานที่ไหนครับ นี่ไง นี่แหละ <laughs> ทำคลิป YouTube ยังไงให้คนเห็นคลิปเราครับ 1 คลิปต้องปังนะครับ 2 คลิปต้องเยอะ แล้วก็มียังไงล่ะ ชื่อคลิปกับแท็กข้างล่างเนี่ยให้มันชัดเจน น้องฟันฟันอายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้2 ขวบกว่านะครับ พี่ Zhevass จะทำ YouTube อีกนานไหม ก็บอกไปแล้วนะครับ ชอบคลิปแนวไหนของตัวเองบ้างครับพี่ ที่ผมชอบนะ SAO ออนไลน์นะอันนั้นก็ชอบ แล้วก็พวก React บางทีผมนั่งตัดต่อผมยังขำตัวเองอะ่ะ พี่ฟิล์มคิดว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุด ดีที่สุดของผมช่วงที่ผมไปเปิดร้านกาแฟนะครับ ช่วงนั้นผมทำคอนเทนต์แบบว่า ใครจะด่าก็ด่า ผมไม่แคร์นะครับ ผมทำแล้วผมสนุก คนดูสนุก แค่นั้นผมก็พอใจแล้วช่วงที่แย่สุดๆเลย ไม่รู้ดิ พี่ทำโฆษณา Shopee หน่อยฮะ มันเป็นอะไรโฆษณา Shopee ใครที่ตามผมใน Facebook นะครับ เอาวาร์ปมาดูหน่อยดิไอโฆษณา Shopee เนี่ย โมเมนต์ที่น่ารักของน้องฟันฟานตอนไหนที่พี่เอ็นดูที่สุดค่ะ ตอนมันหลับ <laughs> ตอนไอ้ฟานหลับกับตอนมันยิ้มเนี่ย พี่ย้อนเวลากลับไปตอนเด็ก พี่จะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ ผมถามท่านผู้ชมคืน ท่านผู้ชมถ้าย้อนเวลากลับไปได้ท่านผู้ชมจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ถ้าถามผมนะ ไม่ เพราะว่าวันเวลาในอดีตมันทำให้ผมมันเนี่ย นั่งพูดกับไมค์เป็นคนบ้าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไปเปลี่ยนแล้วมันอาจจะไม่มีผมคนนี้ก็ได้นะ ผมอาจจะไปโผล่ไทม์ไลน์อื่นก็ได้ ผมเลยว่าแบบไม่เปลี่ยนเนี่ยผมไม่เปลี่ยน พี่ใช้เมาส์ปากการุ่นอะไรคะ กี่บาทครับ เมาส์ปากกาเหรอ รุ่นกระหลงปงราคาประมาณ100 กว่าบาทนี่ครับแต่ผมไม่ได้ใช้ เพราะผมไม่ได้วาดรูป <laughs> ผมใช้นี่เมาส์8ปุ่มนี่ครับใช้เวลาตัดต่อปุ่มนึงก็เป็น delete บ้างปุ่มนึงก็เป็น copy ปุ่มนึงก็เป็นวาง เวลาตัดต่อมันก็จะเร็วนะครับ เกมแรกที่พี่เล่นเกมอะไรครับคอนท่านะครับพี่ทำ YouTube กี่ปีแล้ว น่าจะ7 ปีแล้วนะถึงปะวะ จำไม่ได้นะครับ พี่อาทำแค่คลิปแนว Vlog ได้ไหมครับอยากดู ขอคิดดูก่อนนะครับพี่จะเปิดระบบสมาชิกไหมคะ ผมกำลังคิดว่าถ้าผมเปิดระบบสมาชิกปั๊บ ผมต้องมีอะไรพิเศษพิเศษให้คนที่สมัครสมาชิกอะ แล้วผมจะทำอะไร <laughs> ที่มันเป็นพิเศษพิเศษให้เขาเนี่ย พี่ชอบกินอะไร ไก่ ผัดเม็ดมะม่วงนี่ครับแล้วก็ไก่3อย่าง เลิกดูดบุหรี่อายุ ตอนมีน้องนะครับตอนหยงหยีท้องก็คือเลิกเลย พี่ครับทำไมพี่ถึงทำคลิปลง YouTube เหรอครับ ก็เป็นงานอะเป็นอาชีพของผม <laughs> คิดว่าจะมีรายการใหม่ไหมครับน่าจะมีนะ มันต้อง move on ไปเรื่อยๆนี่ครับผมเอง อยากทำอะไรก็ทำอ่ะเอาง่ายๆเลยแค่ผมสนุกแล้วคนดูสนุกแค่นั้นเอง พี่มีแฟนมากี่คนแล้วครับ <laughs> หูฟังเมาส์กี่บาทฮะอันนี้น่าจะ600นะจะไม่ผิด สิ่งที่ลำบากที่สุดตอนทำคลิปบน YouTube ของพี่คืออะไรครับคนด่าเนี่ย ทั้งที่ผมพยายามทำให้คนดูสนุกแต่ผมก็โดนคนอื่นมาด่า ทั้งที่ผมไม่ได้ทำผิดกฎ YouTube เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยแต่ก็มีคนมาด่าเนี่ย รายได้จากการทำ YouTube ครับ ไม่ต้องบอกตรงๆตามระเบียบแต่บอกมาคร่าวๆได้ครับ 2 3 4 5 6 6 หลักนะครับอ่ะ6หลักละกันง่ายๆโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคำถามเริ่มซ้ำกันแล้วนะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับเย้ปู้ <laughs>